กราบสวีดัสสวัสดีพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้มาพบกับผมเฮียแฟรงค์พารวยอีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกมค่าย PJ นะเกมวัวแห่งโชคลาภนะครับหรือวัวกระโดดนั่นเองนะครับ มาวันนี้เฮียเอาทุนมา 2,000 นะวันนี้เฮียเอาทุนมาแค่ 2,000 นะ เดี๋ยวไปดูตารางแจกก่อนหน่อยว่ามันแจกยังไงวะเกมนี้นะ โอ้ยนี่สัญลักษณ์วายนะแล้วก็ ก้อนทองนะแล้วก็กล่องทอง แล้วก็ถุงเงินนะแล้วก็อังเปาแล้วก็ส้มนะแล้วก็ประทัดนะประทัดนี่ได้น้อยสุดเลยนะ นี่นะถ้าเป็นเข้าเป็นทองเต็มหน้าจออย่างนี้ก็จะคูณ10ให้เลยนะครับไม่ต้องกระโดดเลยนะ นี่ อัตรารายการแจกนะก็ตามนี้เลยนะ คู่นี้เลยคู่อย่างนี้เลยนะ ไป เกมนี้ซื้อฟีเจอร์ไม่ได้นะ เดี๋ยวเฮียมาจัดขอจัด bet 100เลยกันมา ขอวัดใจไปเลยนะวันนี้นะ วัดใจวัวน้อยคอยรักไปเลยนะวันนี้ จัด bet 100เลยแล้วกันมาเฮียเอามาทุนมา 2,000 นะ มาหมุนแรกไปลุยกันเลยไม่พูดมาก ปัง เป็นไง หมุนแรกอะไรก็ได้มาเลยนะครับ 2,000 นะ เป็นไง จัดไปหมุนต่อไปหมุน2ปัง มาโดดไหมโดดไหมเอาโดดแล้วครับวัวโดดแล้วทีนี้มา มา กล่องเงินมากล่องเงิน ไม่มานะมา อะไรก็ได้นะที่ไม่ใช่ประทัดนะ มาอังเปาก็ได้มาขอแบบจักเจออังเปาแบบเต็มหน้าจอครับนอนๆ ยังไม่มานะอังเปาต้องมาแล้วจังหวะนี้นะมาหลายรอบแล้วตานี้ต้องมาแล้วนะ เอาเข้าเรียบร้อยเลย คูณ4ไปดิวัยรุ่นเต็มคาราเบลเลยนะดอกนี้นะ เต็มคาราเบลเลยนะไอ้10,000เน้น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  วันนี้เฮียไม่ได้มาเล่นๆนะวันนี้พี่วัวเขาแจกนะวันนี้นะ เอาเดี๋ยวจัด bet 200เลยกันมาพี่วัวนะ เดี๋ยวจัด bet 200เลยฟิลเริ่มมาแล้วได้เพิ่ม bet เป็นเลยนะ ไปหมุนต่อไปมา ปุ้ง เอาจะโดดอีกแล้วเอา โดดอีกแล้วเอาวัยรุ่น มา ตอนนี้ขอก้อนทองได้ป่ะท่านเนี่ย อะไรก็ได้นะที่ไม่ใช่ประทัดนะเอาอังเปามาอีกก็ได้มา เอาอังเปามาอีกแล้วโอ้โหวันนี้อังเปาใครอยากได้ตาเอียนะมาเอากับเฮียเลยนะ เป็นไงเป็นไง 20,000 ได้เล่นเลยได้เล่นเลยนะดอกนี้นะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมเฮียนะฝากกดติดตามช่องเฮียไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเฮียนะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับหมุนต่อไปไปลุยกันเลยปังเอา เอ้ยสวยๆเลย 6,000 เป็นไงเป็นไง ไปเล่นที่อื่นนะไม่แตกไม่ปังนะมาเล่นตามเฮียดูเลยรับรองไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ รับประกันปังทุกดอก มา จัดกันต่อเลยไปลุยกันต่อมา ปังเอาเข้าอีกแล้วมาก้อนทองเข้าดีจริงๆนะ เว็บนี้เขาแจกจริงๆนะเว็บแจกดีจริงๆนะเว็บนี้นะ ขอเพิ่ม bet หน่อยแล้วกันมาอารมณ์เริ่มมาแล้ว feel เริ่มมาแล้ว feel เฮียเริ่มมาแล้วนะ เอาจัด bet 500เลยกันมา ปังโอ้ยมาโอ้โหสวยๆสวยๆเลยให้ตายเถอะซาร่าเป็นไงดอกนี้สวยๆ ผมบอกแล้วเว็บนี้เขาแจกดีจริงๆนะใครอยากตามนะเฮียปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์ให้แล้วนะใครอยากตามนะลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เฮียเลยเฮียปักหมุดไว้ให้แล้วนะ ปังโอ้ยส้มมาแล้วครับ 2,500 คูณ 10 ไปอีกวัยรุ่นเป็นเท่าไหร่ 25,000 ครับดอกนี้เป็นไง super mega ไปอีกนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเข้ามารับชมเฮียใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้เฮียด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเฮียนะครับสำหรับวันนี้นะครับเฮียขอตัวลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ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 ผม